มันบ่เห็นเลย
อดัมฟาร์มกวางสวัสดีค่
มันกินอัน
น้องมันบ่เห็นว่ะ
ะ
แม่มันกินสิเนาะ
มาพี่น้องค่ะคลิปนี้จะพามาเบิง
แม่น ไปตัดตาเนาะ
เฟดได้เลยวะ
เพิ่นเอาขี่กวางค่ะ
เฟดได้
บ่บ่ได้
นี่ค่ะพี่น้องค่ะ
บ่คือแบะ
นี่ค่ะสวัสดีทีมงานค่ะ
ขวางก็ได้อยู่ล่ะมัน ครับครับ
ทีมงานขนขนขี้บ่เหม็นนะครับนี่
นี่ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ
บ่เหม็นครับ
อืม
บ่ฮ้อนพร้อม
อ่า บ่ฮ้อนบ่ฮ้อนคือขี้งัว
อ
ประโยชน์เพิ่น
ืม
เขาก็สามารถใช้ต้นไม้ได้เลย
เย็น เย็นนะว่าอย่างนั้น
อ๋อ
อายบ้านบ่เหม็น
แค่ขี้โง่แล้วมันฮ้อนอ่ะ
นั่น
ค่ะ
ต้องการบ่เฉย
อืม
เออข้อยก็ฮอดแต่
นี่ค่ะ
สังเกตเบิ่งอยู่
เพิ่นว่ามันบ่บ่บ่ห่อนคือขี้งัวค่ะ
เฮ็ดสบาย
แล้วก็ใส่ต้นไม้ได้เลย
เป็นเย็นเลยนะ
เป็นร้อยสอบค่ะพี่น้องนี่ ให้เพิ่นเหมาเอาเลยค่ะนี่
เจ้าก็เย้าหนักหลาย เออเฮ็ดพอดีเออ
ให้เพิ่นเหมาเอาเงินเลย
มัด เออ นี่เดี๋ยวเสือกตัดเอา
นี่ค่ะ ขอทราบประโยชน์ของขี่กวางเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวกวางกับใช้ต้นไม้นะครับใช้หญ้า เป็นหญ้าเนาะปลูก
เห็นบางบางฟาร์มเพิ่นเอาไปเลี้ยงปูเลี้ยงปลาก็ได้บ่คะ
แม่น
เอ
ได้เบิด
อ
ได้เบิด
เพิ่นเอาไปเลี้ยงปลาปลาก็ใหญ่ดีเด้อค่ะนี่ขี่กวาง
ปลากินพืช
สุดยอดล่ะค่ะว่า ว่าขี่แพะ เป็นเลิศแล้วขี่กวางก็เลิศกว่าค่ะ พี่น้องค่ะ นะคะทีมงานเพิ่นบอกว่า
บ่เหม็นบ่ฮ้อน
แม่นแม่น
เป็นเย็นว่ะ
อีหลีเด้อโยม
ขนาดขี่มันยังบ่เหม็นเลยโตมันสิเหม็นบ่เอาพี่น้องว่า เพราะว่าเขาใส่ อี เอ็ม น้ำได้ค่ะน้ำนี่ นะคะ
หน้าพรศักดิ์
กะกะบ่รู้ว่าคันเขาบ่ใส่ อี เอ็ม สิเหม็นบ่แต่ว่าเท่าที่เลี้ยงนี่บ่เหม็นเด้ค่ะกวางบ่ได้มีกลิ่นบ่ได้มีกลิ่นสาบคือแพะได้จ้ะ
นาหนองแวง
แบบสบายสบายเลย
ตามสภาพเนี้ย นาหนองแวง
นี่ค่ะ
อยู่หน้าหนองแวง รับจ้างทั่วไปเจ้ากว่า
ที่แม่เฮ็ดเองบ่ไหวค่ะ
รับจ้างทั่วไป
ไอตาล
ฮะ
รับจ้างทั่วไปบ่เฮาออกคลิปมาเฮา
รับจ้างทั่วไป
แนะนำตัวก่อนจ้า
ในหนองกระตันนะ
แนะนำตัวก่อน
ในหนอง
ไอตาลนาหนองแวง
อืม
บ้านหนองกระตันตำบลหนองห้างอำเภอกุชินาราย รับจ้างหลายอย่างนะคะ บอกเบอร์โทรหน่อยจ้า
บ่ถูกอะไร ถามหัวหน้าพรศักดิ์ ไม่มี
ไม่ <laughs> ติดต่อผ่านอดัมฟาร์มเนาะ
อ่า
ถ้าใครอยากจ้างงานนะคะ ติดต่อผ่านอดัมฟาร์มได้ ทีมงานฝีมือดีจ้า ทำงานดี
ถนัดขุด
ถนัดขุด <laughs> ขุดอะไรบ้าง
ถนัดขุดถนัดเจาะ
อย่าลืมเด้อกวางจะออกเด้อ
ถนัดขุดถนัดเจาะ
<laughs> พี่น้องคะก่อนอื่นก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้นะคะ ต้องการยอดผู้ติดตามอีกเยอะนะคะ นี่ค่ะ ขี่ล้วนๆเลยค่ะนี่
หนาเติบได้เลย นี่
นี่ค่ะ
ที่เรามองมันบางสุดนี่มองไอ้พ่อนซักว่าฮอดดินนี่นี่
อืม
นี่
อ๋อ
นี่ มันก็บางตัวนี้แล้วทางหลังมันแห่งเนินตัวนั้น
นี่ฮอดดินมอง
อ่ะนี่ก่อน
ได้อีกหลายแหละนี่
ฐานวัดร้อยสอง
ไหนบอก มามา
นี่
มันมันเลย
เยอะ
มีสิมีต่างใจบ่น้อ
โอ้ยระดับเจ๊
ระดับเจเฮ เฮ้ยอบอีกคนนึงนี่เว้ยหักได้เลยนี่
ไปใส่สะอีกผู้หนึ่ง
อืม
ต้นมา
มัน
บ้านมา
มันมันมือมือ แจ้งฮั่น มาซื้อเบ็ด
เออ เนี่ยค่ะ
สามคนเนี่ยข้าวเดียว
สบายสบายเลยค่ะประเทศดีค่ะค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ผู้หนึ่งเฮ็ดผู้หนึ่งหายผู้หนึ่งมัดด้วยค่ะ ทำงานเป็นท
หอนเพิ่ม
ีม อีแม่เฮ็ดเองบ่ไหวค่ะ พี่น้องค่ะ
เถียงเพิ่นก็อยู่ติดกันนี่ละ
นั่ง นั่งเฮ็ดเองได้มือละสอบสองสอบ
ว่าได้เดินทางไกล เถียงเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆกัน
เทียงเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆกันวะค่ะ
ว่าได้เดินทางไกลสบาย
ติดต่องานผ่านอดัมฟาร์มได้เดี๋ยวจะหักหัวคิว
ขุด
<laughs> บ่หักค่ะเว้าหยอกค่ะเว้าหยอก <laughs> เออ
ได้หอดดินนะมอง อืม มองนี่เขาบ่ได้ขุดจักหอดดินจักเทื่อเนาะเขาเห็นเนาะ
แม่น
<laughs>
ฝีมือต่างกัน
แต่ว่าถ้าเป็นง่วนแน่นก็หนีเนาะ
มันก็สูสีที่ว่ามันห้อน
อืม ง่วนนี่เคยว่ามันเหยียบเด้มันหินแน่นก็หนี บ่วงมันเบาเด้
อืม
มันก็มีว่าเด้
บ่
ซ้ำๆเลยนะ
เออ
เพื่อได้ไป
แต่ง่วนนี่อายทวนๆแล้ว
เพื่อได้ไปเอ็ดก็
อืม เดี๋ยวจะไปหากระสอบมาให้อีก
แค่ขวางเย็นนี่
กระกระสอบยกข้างหน้าใส่ได้บ่
ไปเลยกระสอบ
ได้ ลอย
อืม มีเยอะค่ะ กระสอบก็มีเยอะ
เหตุงานแบบนี้ให้เบิกตังค์ก่อนเลยนี่
โอ้
<laughs> บอกบอกว่าแม่
อืม
ใจเย็นๆมาจังถึงไหนแล้วละ
จ้า มาหลายคนโตหารหลายเด้ <laughs> เฮ็ดสองคนก็หารสอง
ผมแผนกหาตอได้ผมตรงแนตอมัน
ทำทั้งปีไปเลย
<laughs> พากันกินข้าวกินน้ำไปละจ้ะ
มันเรียบร้อย
พ่อบ่อน้ำมีน้ำนิดเดียวเอง เดี๋ยวค่อยเอามาใส่
แต่ช่วง
ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้กะ
นี่บอกห่วง
เนาะ ผมก็ว่าตัวจะยินเจ้าเว้านี่แหละ
ขออนุญาต
ผมก็ว่าได้สักเกียร
พอซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ
เราคุยกันเนาะ เพราะงา
ฝาก
ที่ต่างอยู่
กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์
อืม
เรียบร้อยดี
กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ
มันน้อยละเอียดของ
สวัสดีค่ะ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดค่ะ
เดียดก็งัวดีเป็นบ่
อืม
<laughs> ประโยชน์หลายค่ะ ขี้กวาง
ที่มันตรงขนาดนี้
เขาเอาไปใส่หญ้าใส่ต้นไม้
เขาใส่หญ้าแบบมันเป็นก้อนเลยแบบนี้เขาก็สูบน้ำใส่ที่ละลายเองนะไหม
ครับครับ
เออ
ประโยชน์หลายเนาะครับ
ใส่ได้แล้วนี่เปียกๆนี่
ใส่หญ้าหญ้างามก็เอามาให้กวางกินคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
ขี่งัวขี่ควายใส่ห้อนแบบลวกเด้
แมนอยู่ค่ะ
เออ ห้อน
ค่ะสวัสดีค่ะ
มันเย็นโต้ยเนาะ
พี่น้องค่ะ สวัสดีนะคะ